สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
ปูกระเบื้องเมื่อไหร่เจาะจงใช้กาวซีเมนต์และกาวยาแนวตราจระเข้คู่กัน
Toyota.
Always a better way.
สวัสดีครับ
สวัสดี ผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหลี่หมิงโชว์นะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์นะฮะ5 โมง
ครับ
5 โมงอะไร5 โมงเช้า
5 โมงเย็นเนี่ย
11 โมง
ครับ
นะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะครับ ทุกสัปดาห์จะเจอกับเรา อันนี้วันที่ 8 แล้วนะฮะเข้าสู่เดือนมีนาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เพิ่งรู้สึกว่าอัดมาไม่นานเองนะรายการของสำหรับปีนี้นะ นี่เดือนที่ 3 แล้ว
เร็วมากเลย
ใช่ครับ
นะครับ เงินได้หรือยังฮะ
ไม่เคยได้สักเดือนเลยฮะ
ได้สิ <laughs> ก็พี่เขาวันนี้ก็ผมมาแทนอีกหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเทปแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่หลี่หมิงแล้วก็พี่สมชายสายลมเดินทางไปดำน้ำ
ทำไมแกไปทุกเดือนครับเนี่ย
ก็หลอก ลูกทีมไปดำน้ำที่เกาะบอร์เนียวไม่ใช่คือแกเป็นคนที่ชอบดำน้ำให้รางวัลกับตัวเองไง
คือได้ใบเป็นครูมาใหม่ไง
ครับ
ร้อนวิชา ร้อนวิชาก็อยากจะเรียกหาสิทธิ์ไง
ใช่ใช่
ปรากฏว่าไม่มีใครเรียนนะแก
มาเอ้ยไปลงไปเยอะ
เพราะว่า
30 คน
ลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยบอกไม่อยากเสี่ยงชีวิตเลย
ครับ
ครับผม
ปรากฏว่าลูกศิษย์ไปเนี่ย เป็นลูกศิษย์นะที่สอนแกดำน้ำต่อครับ
เหรอ
เพราะแกไม่รู้เรื่องเลย
ไม่
มี
เพราะแกสอบเป็นปีอะ
ครับกว่าจะได้ด่าครูฝึกด่าแล้วด่าอีก
ครับผม
มาที่
ใครก็จะให้
ครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็หลี่หมิงโชว์นะครับวันที่ 8 มีนาคม
ใช่ครับ
วันนี้เจอกับพี่เบนแล้วก็พี่เจ๋ง
อย่าเรียกผมพี่เลยครับ
ทำไมล่ะ
ผมยังอ่อนเยาว์กว่าเยอะเลย
เหรอฮะ
ตอนนี้เนี่ยอายุยังไม่ครบบวชเลยฮะ
เหรออายุเท่าไหร่ฮะ
พอๆ
วันนี้มาช่วงแรกดีกว่าเห็นว่ามี
แทรก
หรือว่าเหตุการณ์หรือว่าระทึกขวัญเลย
จริงๆ เหตุการณ์แรกเนี่ยหยิบมาสองเหตุการณ์เหตุการณ์แรกเนี่ยนะผ่านมาได้สักอาทิตย์เศษๆละ
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ลำบากแล้ว นี่เหรอเมืองพุทธ
มันก็มีเป็นประจำนะ แต่ว่าสองเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดังในโซเชียลเน็ตเวิร์กขึ้นมา แล้วก็ออกทีวี แล้วก็มีการตามหาผู้รับผิดชอบกัน
ครับ
อยู่ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้อยู่บางท่านนะฮะเหตุการณ์แรกเนี่ยที่มี10 ล้อเนี่ยนะฮะ ปาดหน้าปิกอัพเคยได้ดูไหมฮะ
ดูแล้วดูคลิปแล้ว
ที่จังหวัดอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
เรียกว่ากล้องที่เขาติดตัวนี้นี่กำลังฮิตเลยติดอยู่ตรงหน้ารถใช่ไหมแล้วทีนี้ก็จับภาพในตอนที่รถกระบะใช่ไหมฮะ
กระบะครับ
รถกระบะ
กระบะ
โดนรถ10 ล้อเนี่ยปาดหน้าปาดแล้วปาดอีกรถเป็นรถพ่วงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่ไหม
เป็นรถพ่วง
รถพ่วงใช่ไหม
แล้วมันจะทำให้พ่วงหลังเนี่ยมันส่ายได้
ใช่ส่ายได้ปุ๊บส่ายอย่างนี้เลย
แล้วเป็นหางเสือ
หางเสือโอ้แต่ว่านี่พูดเราเดี๋ยวถามว่าตลกเลยที่จริงเหตุการณ์มันจับสามารถที่จะจับคนที่ ขับรถปาดหน้าได้แล้ว
ครับผม
ครับน่าจะมีคลิปไหมฮะ
มีครับมี
ไปดูเลยกันฮะไปดูภาพ
เดี๋ยวภาพมานะครับ
ครับ
มันเหตุการณ์เขาบอกว่า
อยู่บน
ต่างคนเนี่ยก็ต่างบอกว่า ต่างคนต่างบอกว่าปาดหน้ากัน ผมก็ไม่ทราบว่าความจริงมันเป็นยังไง
ครับ
นะเพราะเราไม่ใช่คนขับ
ใช่
นะฮะ
แต่ว่าเราดูจากภาพเราก็น่ากลัวนะแต่ว่าคันใหญ่มันก็ต้องผิดอยู่แล้วแต่ว่า คนที่ขับรถ10 ล้อเนี่ยคือเขา เรียกเขาว่าเขาโดนปาดหน้าแล้วก็โมโหแล้วก็ปาดไปปาดมาจนกระทั่งรถปิกอัพเนี่ยตกข้างทาง
แต่ขับเก่งมากนะคนที่ขับรถบรรทุกนะ
โอ้โหเลยว่าน่ากลัวคนที่ขับอยู่แถวนั้นสิใช่ไหมล่ะ
เก่งในทางที่ผิดไง
ใช่แต่เขาไม่รู้เรื่องไงใช่ไหม
ใช่
เห็นภาพแล้วเมืองไทยนี่อยู่ยากอยู่ลำบากเหมือนกัน
ครับ
ก็ต้องระวังนะขับรถเนี่ยแต่ก่อนนี่ก็อารมณ์ร้อนเหมือนกัน
ใช่นี่กำลังจะพูดว่าคนเรามันอารมณ์ร้อนไงที่บอกว่าอยู่ยาก
ชั่ววูบชั่ววูบนะอารมณ์ชั่ววูบแล้วบางครั้งมันตัดสินใจเลยว่า เพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยเรามาย้อนกลับไปที่เรามาน่าทำตอนนี้ก็คือผมไม่ทำแล้วตอนนี้จะเก่งเฉพาะสตรีคนชรา
ครับ
เด็ก
สัตว์
สิ่งของครับ เราจะเก่งกับคนที่อ่อนกว่า
ถ้าทำฮึดนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ชีวิตอยู่ไว้ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ยังไงก็ใจเย็นหน่อยแล้วกันนะเพราะบ้านเราตอนนี้ก็กำลังเรียกว่าเข้มข้นเลยเรื่องของสภาวะเรื่องของการเมืองยังไงก็รักกันไว้เถิดนะ เราเกิดร่วมแดนไทยไม่มีประเทศไหนที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ ดีขนาดนี้แล้ว
มันเป็นอย่างนั้น
ครับอีกหนึ่งมีอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถัดมาอีกอาทิตย์เดียวครับมีเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าก็เกิดขึ้นอีกที่หนึ่งนะฮะ เป็นรถแท็กซี่นะฮะก็คงในกรุงเทพแหละนะเป็นแท็กซี่กับรถอะไรสักอย่างนะ
ครับ
รถกระบะ
รถกระบะ
รถกระบะอีกแล้วเหรอ
ครับ
เล่นซ้ำเหรอ
กลัวไม่หา
นะฮะก็มีเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้น
อ๋อลักษณะนี้ป่ะฮะ
ใช่
ครับ
สังเกตรถกระบะคันนี้ฮะ
อ๋อรถกระบะคันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คันที่เปิดไฟ ผ่าหมากเนี่ยฮะ
โอ้โห
ครับผม
เรียกว่าไฟฉุกเฉินได้ไหมครับไฟผ่าหมากมันผมรู้สึกเสียว
ผมชอบ
ตรงกลางยังไงไม่รู้
ชอบผ่าหมากครับ
อ๋อเหรอฮะคือว่าไฟฉุกเฉิน
ก็ปรากฏว่าเขามีเรื่องมีราวอะไรสักอย่างมาก่อนหน้านี้
ก่อนเนี่ยคือเนี่ยก็เขาจะติดอยู่หน้ากล้องไว้ ติดอยู่หน้ารถไว้ตอนนี้กำลังฮิตเลย
ครับผม
นะครับนี่เขาจับภาพหน้าด้วยนะ
แต่คนที่ถ่ายนี่ก็ต้องระวังนะไปขับจี้เขามากๆนะ นี่เห็นมีดไหมฮะ
อ๋อนี่คือออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ปรากฏว่าเอามีดเนี่ยยื่นออกมาจากนอกตัวรถแล้วก็ฟันไปที่ รถแท็กซี่
อ๋อไม่ผมนึกว่าจอดแล้วก็ <coughs> จอดแล้วก็มีปัญหากันไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ในระหว่างขับรถ
ขับกวดกันเลย
ครับ
ลักษณะเดียวกับ10 ล้อเหตุการณ์ที่แล้วเลยแต่ว่าอันนี้มีอาวุธแล้วก็ใช้มีดเนี่ยจริงๆฟันไปหลายแผลเหมือนกันนะรถแต่ฟันตัวรถ
ตัวรถผมนึกว่าฟันตัวคนโอ้ดี
ฟันตัวคนจะเข้าไปได้ไง
เออระวังระวัง แล้วก็เรื่องของขับรถเนี่ยตรงทางด่วนตรงอะไรต้องระวังตรงมอเตอร์เวย์วันก่อนผม ขับรถเนี่ยระวังเลยแล้ว10 ล้อ เต็มๆเลยขับประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
รถกระบะมา100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะ
ครับ
เป็นไง
โอ้โหผมไม่อยากเห็นภาพเลยฮะ
ก็เสี่ยวกลัวชนใช่ไหม
ขับตามกันไป รถ10 ล้อขับไปก่อนแล้วก็รถปิกอัพ ตามหลัง
ก็ตามไปไม่มี
ไม่มีอะไร
ก็ไปเรื่อยๆ
เล่าให้ฟังเฉย
ครับผม
ครับมาเรื่องของช่วงแรกดีกว่าน้องเบน
ครับผม ชอบ
ชอบ
ดี
ขับตามกันไป
ถ้าเกิดจัดกับพี่สองคนเนี่ยไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
เหรอ
ไม่ได้ขำแบบนี้
โดนด่าใช่ไหมชอบกดเราไง
เคี่ยวมุก
เฮ้ย
ลำบาก
อ่ะช่วงแรกตะลุยกีฬาทั่วไทยหน่อยไหม
เดี๋ยวไปพบกับช่วงแรกเลยครับ
ครับ